อ้ายหยอกเพราะเป็นสีสันแต่ว่าเจ้ามีผัวเจ้าก็อย่ามาตัวกัน
มีผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายเจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอาย
เจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอ้ายเจ้าอย่ามาตัวอ้ายอย่ามาตัวกัน
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปาย มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยนะครับซ่อง สาวม่วน ชวนยิ้ม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา reaction เพลงเนาะพี่น้องเนาะมา reaction เพลงของ SOPHANA T Jame UNO GX2 BiGYAI
Okay.
หรือว่า
Yeah.
ทีมงานลูกเขยไสมองนั่นเองนะพี่น้องเนาะ ซึ่งผลงานเพลงนี้มีชื่อว่า อย่ามาตั๋วอ้าย ไผนอบัดนอคือว่าอย่ามาตั๋วอ้าย จะม่วนหรือบ่ม่วนก็ไปติดตามรับชมรับฟังได้นอตามมาเลย
มีผัวแล้วเป็นหยังคือบ่บอกแนมเบิงเจ้าเธอใดอ้ายก็คิดสิอยากตอกแฮะอยากบอกน้องอีลาคำแพงขนาดบ่ได้จับอ้ายก็ยังมีแฮง
เจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายเจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอาย
เจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอ้ายเจ้าอย่ามาตัวอ้ายอย่ามาตัวกันเจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอ้ายอย่ามาตัวอ้ายเจ้าอย่ามาตัวกัน
มีผัวแล้วอย่ามาตัวไอ้โลเลจะจะมาหลอกฟันพวกไอ้บ่มีเงินเปย์คืนนี้แก๊งพวกไอ้น่ะเมาเซเห็นว่าแอลโจนั้นน่ะลัวปานเอเคจะมานั่งอยู่ที่ตัก Baby กี่บ่ฟักเจ้านั้นมากับโพเจ้ามาตัวไอ้ในกะกักถามว่าบ่หูจักแต่กว่าเจ้านั้นเดินมาทักไอ้ก็ยังกลัวไอ้ก็เลยต้องเฝ้ากันมีผัวแล้วมาตัวกัน มีผัวแล้วมาหลอกฟัน ไอ้ยอกเจ้าเพื่อสีสันแต่ว่าเจ้านั้นมีผัวเจ้าก็อย่ามาตัวกัน
ผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายเจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอาย
เจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอ้ายเจ้าอย่ามาตัวอ้ายอย่ามาตัวกันเจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอ้ายอย่ามาตัวอ้ายเจ้าอย่ามาตัวกัน ตัวให้คนมักยิ้มหวานแล้วเข้ามาทักผมโดยท่าทางและการเคลื่อนไหวก็เลยผมมาโตกันคักๆไปหากะฮู้ว่าเรื่องนี้เจ้านั้นโคตรจะถนัดแต่อยากให้เจ้านั้นไปไกลๆเพราะข้อยนั้นโคตรจะบ่มักว่าเจ้าผู้งามแต่ว่านิสัยเจ้าโคตรจะแบดมีผัวแต่ว่ามาตัวกันแบบนี้มันก็บ่แม่นแลมาเฮ็ดให้ข้อยนั้นมักเธอบอกสุดท้ายก็ต้องดังเซตเธองงแล้วก็สงสัยจนห้องถามว่า
ยอด เด้แจ็บ
what is that?
มีผัวแล้วเป็นหยังคือบ่บอกแนมเบิงเจ้าเธอใดอ้ายกะคิดสิอยากตอบอยากบอกน้องอีลาคำแพงขนาดบ่ได้จับอ้ายก็ยังมีแฮง งามปานนี้ละไผสิบ่มักบาดว่าเบิ่งคักคักเจ้านั้นมีผัวแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้อ้ายก็ต้องกินเฮวเพราะเจ้านั้นมีผัวแล้ว มันเกินปุยมุย
มีผัวแล้วมาตัวกัน มีผัวแล้วมาหลอกฟัน ไอ้หยอกเพราะเป็นสีสันแต่ว่าเจ้ามีผัวเจ้าอย่ามาตัวกัน
มีผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายเจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอาย
เจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอายเจ้าอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวกันถ้าเจ้านั้นมีผัวอย่ามาตัวอายอย่ามาตัวอายเจ้าอย่ามาตัวกัน
มีผัวแล้วเถอะนะก็บอกกันเด้อ
จบลงไปเนาะพี่น้องกับผลงานเพลง อย่ามาตั๋วอ้ายนะพี่น้องเนาะ สาวมีผัวแล้วเขามาตั๋วเพิ่นตั๋วเงินไปซื้อ ม่วนนะพี่น้องเพลงนี้ก็ม่วนสุดยอดเลยทีมงานลูกเคยใส่หม่องบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้องสุดยอด เส้นเก่าเส้นเคยนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้การในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะฉะนั้นคลิปนี้สาวม่วนชวนยิ้มขอตัวลาไปก่อน ถ้าว่าจะให้ reaction เพลงไงไลค์ก็ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวสาวม่วนจะจัดให้จัดให้ สำหรับคลิปนี้สาวม่วนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนบ๊ายบาย